เคล็ดลับความปังของอาร์ตพศุตม์คุณชายหมูกรอบพกสีผึ้งเมตตาติดตัว ปังจริงสำหรับธุรกิจคุณชายหมูกรอบของอาร์ตพศุตม์ที่ตอนนี้มีรายได้ให้ตนเองและครอบครัวจนสามารถปลดหนี้ได้สำเร็จ และต่อยอดความฝันเป็นรางวัลให้ตัวเองได้ภูมิใจอีกด้วย แต่งานนี้นอกจากความหล่อความขยันที่หนุ่มอาร์ตเฝ้าทุ่มเทแล้ว เจ้าตัวยังมีของดีติดตัวเพิ่มความปัง สมกับเป็นเจ้าพ่อสายมูตัวจริง นั่นก็คือสีผึ้งเมตตาพลิกชีวิต ที่ล่าสุดเจ้าตัวแท็กทีมร่วมบุญกับมาดามแบมแบมกัลยกรทำบุญพร้อมกับแก้บนที่สีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวย เศรษฐีพันล้านณวัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ผมสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะก็เป็นงานผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าสามัคคีที่ร่วมบุญเพื่อที่จะจัดสร้างหารายได้เพื่อสมทบทุนสร้างองค์พระปางนั่งเมืองที่วัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้ค่ะซึ่งเป็นพระที่ สูงที่สุดในโลก
อือฮึ
ค่ะก็อยากจะให้วันนี้ค่ะเป็นการเชิญชวนให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะร่วมบุญเข้ามาที่เลือกที่นี่เพราะว่าจริงแบมเป็นคนที่นี่เป็นคนจังหวัดมหาสารคามเองเลยค่ะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุริยันโฆสปัญโญอยู่แล้วค่ะงบการสร้างพระปางนั่งเมืองนี้น่าจะใช้งบน่าจะประมาณ550ล้าน
เขาบอกว่าใช้เวลาสร้าง8ปีฮะก็คือผ่อนเหมือนผ่อนจ่ายให้ คนมาสร้างอะครับปีละ50ล้านก็จะใช้เวลาเนี้ยประมาณ8ปีประมาณ8ปีแล้วก็เนื้อที่เนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
เนื้อที่บริเวณใช้เนี่ย ประมาณ40ไร่แต่โดยอาคารเนี่ยน่าจะประมาณ10ไร่
ค่ะ อืม
โดยประมาณแล้วเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นศูนย์กลาง ของพุทธศาสนาที่ ใครที่นับถือศาสนาพุทธอาจจะได้มาสานต่อพุทธศาสนาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเขาเรียก ไปบูชาแล้วกันนะครับเป็นสีผึ้งเขาบอกว่าจริงๆสีผึ้งเนี่ยไม่มีการพุทธาภิเษกใช่ไหมครับอันนี้เป็นมีพุทธาภิเษกนะครับก็จองกันเป็นเจ้าของกองเขาเรียกกองพระป่า
กองกฐินค่ะ
อ๋อกองกฐินกองกฐินนะครับก็คือตอนนี้มี หนึ่งกองได้สีผึ้ง
กองได้สี
หนึ่งตลับนะฮะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามีเนื้อมวลสารของหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณ
ค่ะ
น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วครับอันนี้เป็นเขาเรียกมวลสารที่เหลือล็อตสุดท้ายแล้วที่มาทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยเห็นว่าคุณอาร์ตเนี่ยค่ะเป็นสายบุญด้วยกันแล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคมคือติดตามมานานแล้วก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ว่า
อือฮึ
เหมาะที่สุดในงานที่จะแบบตรงนี้ค่ะในสายบุญนี้ค่ะเพราะว่าเป็นสายบุญเหมือนกันค่ะ
ครับ อือฮึ ครับจริงๆมาครั้งแรกครับแต่ว่าเคยได้เจอหลวงพ่อครั้งหนึ่งที่ตอนเปิดงานเปิดตลาดก็ตรงนั้นเป็น เกจิไปกันหมดเลยแสดงว่าหลวงพ่อต้องเป็นเกจิแล้วก็วันนี้ได้มาที่วัดแบบโอ้โหสวยงามครับใครมาต้องมาใครชอบไม้ใครชอบไม้สักไม้อะไรเงี้ยเพราะว่าตรงเนี้ย เรียกว่าเข้ามาในวัดแล้วรู้สึกเย็น
ค่ะ
ปกติเราจะถ้าเกิดมาทางภาคอีสานจะรู้สึกว่ามันจะร้อนอบอ้าวแต่ที่วัดนี้แปลกอะที่วัดนี้จะแบบอากาศเย็นๆมัน มันแดดมีนะแต่มันจะรู้สึกเย็นๆครับกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมก็คือสีผึ้งนี่ถ้าเกิดใครไม่รู้สรรพคุณอะไรเงี้ยในเขาเรียกอะไร ในคนที่เล่นสายมูเขาจะบอกสีผึ้งเนี่ย ให้เอาไว้ทาปากให้เอาไว้ขอ ให้ขอแล้วก็ทำแล้วก็ให้พูดจาในสิ่งที่ดีๆมันก็เหมือนแบบกุศโลบายนิดนึงอ่ะเวลาเราทาอะไรเราต้องพูดดีๆขอแต่สิ่งดีๆแล้วเราก็จะได้มาอันนี้คือรุ่นอะไรนะครับ
รุ่น888กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน
ใช่กูให้มึงรวยก็อย่างที่รู้ฮะกูให้มึงรวยนี่คือเป็นคำพูดของหลวงพ่อคูณอยู่แล้วอันนี้ก็คือมาเป็นแบบนี้เลยนี่เมื่อกี้ลองตลับจริงเลยฮะเมื่อกี้ลองตลับต้นมวลสารเลยฮะ ขอไปแล้วฮะเรียบร้อยฮะ
โอ้
ขอไปแล้วเรียบร้อยฮะ
เหมือนเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยใช่ไหมครับถึงได้อย่างเงี้ย
ก็ ไม่พอดีผม ที่พระอาจารย์เขามีแล้วเขาก็ยื่นให้เราก็เลยแอบขโมยหน่อยนิดนึงนะฮะ
ค่ะก็แบมเองนะคะก็อยากจะฝากนะคะช่วงนี้นะคะเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าค่ะจะเป็นช่วงกฐินซึ่งทางที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะก็มีกฐินในวันที่10 11 12พฤศจิกายนนะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะร่วมกันทำบุญเข้ามานะคะเพื่อเป็นเจ้าภาพในการสร้างองค์พระนั่งเมืองที่สูงที่สุดในโลกนะคะ168เมตรค่ะซึ่งณตอนนี้ค่ะถ้าท่านไหนนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน1กองคือ 1,000 บาทได้รับสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านไป1ตลับค่ะ
จริงๆเป็นบุญใหญ่นะฮะเป็นบุญใหญ่อย่างที่บอกสร้างพระก็เป็นบุญใหญ่แล้ว อยากจะทำมากกว่า 1,000 ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ตอนนี้ ก็มีเปิด ออนไลน์ไหมครับตอนนี้มีออนไลน์มีออนไลน์นะครับก็บัญชีก็อย่างที่บัญชีอย่างที่เป็นบัญชีของพระอาจารย์เลยนะครับนะฮะโอนตรงได้เลยนะครับแล้วก็ได้สีผึ้งไปเป็นสิริมงคลด้วยนะครับผมยังไงก็มาทำบุญกันได้เยอะนะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม
จากพระเอกหนุ่มรูปงามดาราดังคุณอาร์ต พศุตม์นะครับ ซึ่งเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้กับกองกฐินสามัคคีนะครับ สุดยอดเลยสีผึ้งสาธุชนนะครับ รับสีผึ้งจากมือ คุณอาร์ตพศุตม์นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับนี่คือมหาบุญนะครับมหาบุญมหามงคลกับสีผึ้งตองแปดสมปรารถนาเศรษฐีพันล้านนะครับ ขอเจ้าคุณหลวงพ่อนะครับร่วมแทง ให้เกียรติมาร่วม สร้างบุญสร้างกุศลนะครับในการเป็นเจ้าภาพกองกฐิน
Meta8News ครบสดทุกข่าว